นับตั้งแต่สปป.ลาวเผชิญกับวิกฤตการเงินครั้งใหญ่มาตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง จนเฮ็ดให้ค่าเงินกีบลาวตกต่ำมาจนถึงปัจจุบัน ในระยะที่ผ่านมารัฐบาลลาวก็ได้ออกคำสั่งออกมาตรการและกฎระเบียบหลายอย่างเพื่อมาควบคุมการใช้เงินตราต่างประเทศด้วยความหวังว่ามาตรการและกฎระเบียบดังกล่าวจะเฮ็ดให้เงินกีบลาวกลับมามีเสถียรภาพแต่ภายหลังกฎระเบียบและมาตรการต่างๆถูกประกาศใช้เงินกีบลาวผัดอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง เบิ่งคล้ายคือว่ากฎระเบียบที่รัฐบาลวางออกจะเป็นเพียงเจี้ยที่บ่มีความศักดิ์สิทธิ์เพราะขนาดหน่วยงานของรัฐไปจนถึงขั้นกระทรวงก็ยังเมินเฉยต่อกฎระเบียบและมาตรการรวมไปถึงกฎหมายที่ว่าด้วยการคุ้มครองเงินตราต่างประเทศที่รัฐบาลลาววางออกเอง เมื่อกฎหมายคุ้มครองเงินตราต่างประเทศถูกเมินเฉยคำสั่งหรือแจ้งการที่ออกมาเตือนสตินับครั้งบ่ถ้วนก็บ่ได้ผล ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวก็ได้ออกคำสั่งฉบับเลขที่ สิบ ว่าด้วยการจัดตั้งปฏิบัติคุ้มครองเงินตราต่างประเทศเพื่อบ่ให้เงินกีบลาวตกต่ำลงไปหลายกว่าเก่าอีก โดยคำสั่งนี้นายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวต้องการเฮ็ดให้กฎหมายที่ว่าด้วยการคุ้มครองเงินตราต่างประเทศที่ถูกบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ได้ถูกนำไปจัดตั้งปฏิบัติอย่างจริงจังอย่างใดก็ตามถึงแม้ว่าจะมีคำสั่งออกมาและได้สร้างความหวังให้กับไผหลายคนว่าเงินกีบลาวจะกลับมาแข็งค่าอีกครั้งแต่ด้วยความบ่มีประสิทธิภาพบวกกับการบริหารที่ใช้ระบบเส้นสายกฎหมายที่พรรคและรัฐบาลลาววางออกจึงเป็นได้เพียงแต่ตัวหนังสือที่ถูกเขียนอยู่เทิงเจี้ยที่ไผๆก็บ่ย้านกลัวยกตัวอย่างคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ออกในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาในข้อที่ สองจุดห้า เกี่ยวกับกระทรวงโยธาธิการและขนส่งโดยนายกรัฐมนตรีได้สั่งให้กระทรวงโยธาธิการและขนส่งคุ้มครองและติดตามกวดกาทุกภาคส่วนในการติดประกาศหรือการโฆษณาราคาการชำระการรับชำระเป็นต้นค่ารับเหมาก่อสร้างค่าบริการขนส่งและโดยสารทางบกทางน้ำทางอากาศอยู่ในสปป.ลาวให้เป็นเงินกีบ จากคำสั่งดังกล่าวสองเดือนต่อมาในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม กระทรวงโยธาธิการและขนส่งที่นำโดยท่านงามประสงค์เมืองมณีรัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและขนส่งของสปป.ลาวก็ได้เซ็นสัญญาโครงการซ่อมแปลงเส้นทางเลขที่ สิบสาม เหนือในระยะทางรวม หก กิโลเมตรมีมูลค่ารวม สิบล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยแป ดจุดสี่สี่ ดอลลาร์สหรัฐ การเซ็นสัญญาในครั้งนี้เห็นได้ว่าคำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่สั่งให้ใช้แต่เงินกีบแม่นบ่ได้ผล ซึ่งนี่ก็สะท้อนให้เห็นว่าบ่เพียงแต่กฎหมายที่ว่าด้วยการคุ้มครองเงินตราต่างประเทศบ่ศักดิ์สิทธิ์ คำสั่งฉบับเลขที่สิบของนายกรัฐมนตรีก็บ่ศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน จากคำสั่งดังกล่าวล่าสุดในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ธนาคารแห่งสปป.ลาวที่นำโดยกรมคุ้มครองสถาบันการเงินที่บ่แม่นธนาคารก็ได้ออกแจ้งการบังคับให้บรรดาบริษัทเช่าสินเชื่อทั่วสปป.ลาวให้ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่ว่าด้วยการคุ้มครองเงินตราต่างประเทศอย่างจริงจัง โดยแจ้งการดังกล่าวมีใจความสำคัญว่ากรมคุ้มครองสถาบันการเงินที่บ่แม่นธนาคาร ธนาคารแห่งสปป.ลาวขอแจ้งมายังฐานทราบเกี่ยวกับการคุ้มครองกวดกาในระยะที่ผ่านมาเห็นว่าการเคลื่อนไหวธุรกรรมของบริษัทเช่าสินเชื่อบางแห่งได้ดำเนินเป็นเงินตราต่างประเทศซึ่งบ่สอดคล้องกับกฎหมายที่ว่าด้วยการคุ้มครองเงินตราต่างประเทศและข้อตกลงที่ว่าด้วยสัญญาเช่าสินเชื่อฉะนั้นกรมคุ้มครองสถาบันการเงินที่บ่แม่นธนาคารจึงแจ้งมายังฐานให้เข้มงวดในการจัดตั้งปฏิบัติกฎหมายและนิติกรรมที่เกี่ยวข้องโดยทุกการเคลื่อนไหวและธุรกรรมของบริษัทเช่าสินเชื่อเป็นต้นการกำหนดมูลค่าเช่าสินเชื่อค่างวดค่าปรับไหมและค่าอื่นๆแม่นบ่อนุญาตให้ดำเนินเป็นเงินตราต่างประเทศ กรณีบริษัทเช่าสินเชื่อละเมิดแจ้งการฉบับนี้จะถูกดำเนินมาตรการตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายและระเบียบการเกี่ยวข้องดังนั้นจึงแจ้งมายังท่านเพื่อทราบและจัดตั้งปฏิบัติอย่างเข้มงวด ต่อไปเราลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนลาวเบิ่งว่าแต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันแนวใด คนลาวจะยังเชื่อมั่นต่อมาตรการและระเบียบกฎหมายที่ออกโดยรัฐบาลลาวหรือบ่ คนทำเอียดได้โพสต์แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าแจ้งการอีกแล้วถามว่าปฏิบัติบ่เฮ้อบ่ต้องออกแจ้งการดอกมาเฮ็ดโลดอยากเห็นพนักงานรัฐเฮ็ดเวียก คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าแจ้งการลักษณะเดียวกันนี่เห็นออกมาต่อเนื่องแต่ในการจัดตั้งปฏิบัติตัวจริงบ่เห็นผลเท่าที่ควรสุดท้ายแจ้งการก็เป็นเพียงแต่ตัวหนังสืออยู่ทั้งเจียเอเชียที่ไร้ความศักดิ์สิทธิ์ปล่อยให้สินค้าหลายประเภทเช่นรถเครื่องกลจักรคำและการใช้จ่ายประจำวันในหลายท้องถิ่นใช้จ่ายเป็นเงินตราต่างประเทศภาคส่วนเกี่ยวข้องในการกวดกาเวียกงานนี้บ่เคร่งครัดวันๆแก้ปัญหาด้วยวิธีแบบพี่น้องชาติตระกูลเพื่อนฝูงเส้นสายบ่กล้าเอาผิดบ่กล้าบังคับใช้กฎหมายบ่มีวันดีขึ้นได้ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่ามีแต่แจ้งการแต่บ่มีการกวดกาและบังคับใช้ก็เป็นเศษเจียคือเก่า คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าปฏิบัติบ่ได้ละหรือเป็นเพียงเสืออยู่ในเจียซื่อๆ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า กฎหมายแจ้งการต้องศักดิ์สิทธิ์เฮ็ดให้เบิ่งแด่ถ้าอยากให้คนอื่นเคารพและเฮ็ดตามต้องเด็ดขาดไผเฮ็ดผิดจับเข้าคุกโลดคนมันจึงย้าน ถ้าแจ้งการออกมาแล้วบ่เฮ็ดหยังก็บ่มีความหมายถ้ามัวแต่รอท่าจะให้คนลาวเฮาปฏิบัติโดยดีนั้นมันบ่มีทางที่จะเป็นไปได้ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเว้าได้เก่งแท้แต่เฮ็ดบ่ได้จักอย่างร้านขายรถเป็นโดลาร์เต็มบ้านเต็มเมืองขายดินก็เป็นโดลาร์เป็นบาททั้งนั้นอย่าบอกได้ว่าตาบอด คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเฮ็ดแท้ทำจริงแด่จักอย่างแจ้งการก็แจ้งมาซื่อๆบ่เห็นหน่วยงานใดลงกวดสอบบางเทื่อลงกวดสอบละก็ว่าบ่มีตาบอดหูหนวกไป คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่ามีแต่เอกสารแจ้งการบ่มีคนปฏิบัติและก็บ่มีเจ้าหน้าที่ติดตามกวดกาอย่างเข้มงวด คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเอาตามสบายใจเว้าหลายก็ว่าปฏิการ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าแจ้งการกับปฏิบัติตัวจริงคนละอย่างกัน คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าไผๆก็กดหัวให้คิดเอาศรัทธาคงบ่มีแล้วชมเชยมั่นยืนเด้อ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเข้มงวดใส่แต่ประชาชนแม่นบ่อยากให้พิสูจน์ความศักดิ์สิทธิ์ของแจ้งการนี้ดู คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าลูกเจ้านายเป็นประธานสินเชื่อมึงจะการลูกตัวเองบ่ถ้าเฮ็ดได้กูชมเชย คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าออกระเบียบหลายทอใดยิ่งเป็นช่องว่างให้เจ้าหน้าที่หาผลประโยชน์ส่วนตัวหลายทอนั้นเพราะมีแต่ออกกฎแต่ขาดการติดตามกวดกา คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าแจ้งการแบบนี้แฮ่งกระตุ้นให้เรทเงินมีท่าเอียงสูงขึ้นไปอีกแน่นอนฟันธงได้เลย คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าจับพวกละเมิดมาดำเนินคดีให้เบิ่งแด่บ่แม่นออกแจ้งการแล้วจะนั่งอยู่ซื่อๆบ่เฮ็ดหยังจะรอท่าให้แต่เขาปฏิบัติตามแจ้งการแม่นเป็นไปบ่ได้แจ้งการแล้วภาคส่วนเกี่ยวข้องต้องลงกวดกาทันทีและนำใส่มาตรการต่อผู้กระทำผิดให้เด็ดขาดและโรงเรียนนานาชาติที่คิดไล่เป็นเงินตราต่างประเทศเด้จะเฮ็ดแนวใดหรือว่าเพิ่นอนุญาตแล้ว คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเฮ็ดคือแจ้งการแน่ถอนมีแต่มาตรการซื่อๆบาดผู้เฮ็ดผิดแม่นธนาคารเอง คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าบริษัทรับเหมาหรือบริษัทอื่นในประเทศลาวคือว่าเว้าแต่เงินบาทเงินดอลลาร์ซั่นนะ แล้วบ่ผิดกฎระเบียบบ่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเฮ็ดให้ได้แด่อย่าเก่งแต่ปากประชาชนอยู่แบบอึดๆอยากๆพอแฮงละอย่าเก่งแต่ปากแต่กาการกระทำมันน่าอาย